วันเสาร์ว่างกันไหมครับวันเสาร์
วันเสาร์ ผม ไม่ชัวร์ว่ะ
แล้วของมาก็เดี๋ยวมาหารกันว่า ยังอะไรยังไงครับ
ใช่
เรานักโทษทั้งหลายเกิดมาจากทุกมุมของโลกใบนี้ ต้องมาเจอเหตุการณ์ร้ายที่ทำให้เราต้องมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน ก้มหน้าทำงานโดยไม่เหน็ดเหนื่อยเหนื่อยจนวันหนึ่งพวกเราลุกขึ้นสู้ขึ้นมา และปลดปล่อยตัวเองมาสร้างแผ่นดินใหม่ ให้ร้ายเริ่มก่อตัวขึ้นมาพวกเราจะรอดไปได้อย่างไร ถ้าจิตใจของเราไม่เป็นหนึ่งเดียวกัน สองมือสองเท้าพวกเราต้องรวมกันไว้ภัยร้ายก็ไม่สามารถทำอะไรเราได้ จงสู้ จงลุกขึ้นมา เพื่อพี่น้องของเราทุกคน แม้วันนี้พวกเรายังดูมืดมืดไม่มีหนทางแต่เราก็ได้ทำมันขึ้นมาเพื่อจะปลดปล่อยตัวเอง ปลดปล่อยพันธนาการสู่จิตวิญญาณเสรี ภัยร้ายเริ่มก่อตัวขึ้นมาพวกเราจะรอดไปได้อย่างไร ถ้าจิตใจของเราไม่เป็นหนึ่งเดียวกัน สองมือสองเท้าพวกเราต้องรวมกันไว้ภัยร้ายก็ไม่สามารถทำอะไรเราได้จงสู้จงสู้จงลุกจงลุกขึ้นมา เพื่อพี่น้องของเราทุกคน แม้วันนี้พวกเรายังดูมืดมืดไม่มีหนทางแต่เราก็ได้ทำมันขึ้นมาเพื่อจะปลดปล่อยตัวเองปลดปล่อยพันธนาการสู่จิตวิญญาณเสรี
ใจเย็นว่ะมันเดินกลับมาเว้ย
ครับ
เออลืมหยิบผ้าใครไม่มีผ้าไปเอาท้ายรถนะ ปะปะปะตัวใครตัวมันเด้อถ้าไม่เห็นนะ หลบหลัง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  เหี้ยใจเย็นหลบกันหลบกันใช่ใช่เดี๋ยวเราให้รอให้มันเดินไปกัน
อ๋อแล้วรอมันเดินไปแล้วไป
เฮ้ยมันเดินกลับหลังแล้ว
ผมลืมเก็บกระเป๋าตายแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กระเป๋า
กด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 
แล้วไปไหนต่อครับ
กลับทางเดิมกลับทางเดิม <laughs>
<chuckles> น่ากลัว
ทางนี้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  หลบหลังตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยดีสุด <laughs> แม่งตื่นเต้น เต้นดี ใจเย็นอะ
ตื่นเต้นเกินไป
ไปทางขวานี่แหละ กำลังจะผ่านแล้วเว้ย ไปไป
ตามหน้าหมู่เลยครับ
เดี๋ยวหัวหน้าหมู่จะพาโดนยิง เดี๋ยวใจเย็นมาอยู่ตรงนี้กันก็ได้เดี๋ยวรอให้มันเดินกลับหายไป ให้มันเดินกลับไปก่อน หัวหน้าหมู่ก็จะโดนนั่นน่ะ มันกำลังเดินกลับมาเว้ย เดินกลับมาแล้ว เดี๋ยวเราไปทางนี้แหละไปตรงอาคารนั่นแหละ
แล้วเราไม่ไปกดตรงกลางครับ
ใช่ใช่ไปไปไปอยู่ไปอยู่ มาเป็น นั่งทำสมาธิกันตรงนี้กัน
ใจเย็น
<laughs>
ๆ โอ้โฮ ข้างตัวเลย
ใช่ใช่ มาแล้ว โอ้โหพัดวายหลบมาเด้อเดี๋ยวมันเห็น หลบเข้ามาหน่อย กลัวจังหวะมันกลับ โอ้โหอบอุ่นเลยเบียดกัน อีกไปแล้ววะ
อ้าวไปแล้วไปต่อครับ อ้าววิ่งไปแล้วไปรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนะ มีหุ่นตรงนี้ตัวหนึ่งอ่ะ
ปวดฉี่จะจะจะวิ่งไหมครับ
หุ่นไม่เจอ ต้องรอมันเดินมารอบนึงอะ
ได้ครับ
หาหุ่นมันไม่เจอ
ฉี่รอ
นี่ไง
เฮ้ยเห็น
มานี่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 ทางนี้ทางนี้ เดี๋ยวมันก็ไป <laughs> ตาดีชิบเป่งเลย
มันไปแน่ใช่ไหมครับ
ไปไปไปมันไป ถ้าเรานิ่งๆเงี้ยเดี๋ยวมันก็ไป ถ้ามันจะมองผ่านช่องมาปุ๊บเราก็วิ่งไปฝั่งนู้น มันมีตัวไว้
ว่าเห็นตัว
ทางนี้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  กูเจ็บไหม
โดนโดน
ไม่โดน
นิดหน่อย
โอเคโอเค คิดไว้ สองตัวแล้วนะ อยู่ตรงนี้ปลอดภัยสุดว่ะ ไปหลบกระสุนมัน นี่ทางนี้ขวาขวา โดนป่ะผมโดนนะทีนึง
โดนโดน
มันยิงรัวเลยว่ะ บ้าเอ้ยโดนว่ะ เดี๋ยวใจเย็น
เอา เอาไงดีครับหัวหน้า
เดี๋ยว นิ่งไว้ที่เหลือนิ่งไว้ก่อนนะ ผมต้องพันผ้า
อาการเหนื่อยครับหายไปสี่สิบแล้วครับสี่สองสี่สาม
พันผ้าก่อนพันผ้าก่อน
แย่แล้วครับหัวหน้าผ้าไม่พอ
ผมมีอยู่ผมมีอยู่
ในตัวผมมีผ้าสองผืนครับ สองผืนใหญ่นะ
เดี๋ยวเรานิ่งๆให้หุ่นมันไปก่อน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมกำลังจะ search ของให้ ขอบคุณแป๊บ
จะถึงแล้วครับ
จังหวะมันเรียกพวกมาดิ นอนรอก่อน
จริง
ที่เหลือนอนรอก่อนแล้วกัน อ๋อ มีคนมาทำ quest เหมือนกันว่ะ
ก็สบายเลยครับ <chuckles>
อืม มันล่อไปแล้วเนี่ย ตึงตัว ตู้เหลือง ตู้เหลือง
ห้องสิ
ตู้เหลืองริมรั้วเลย เห็น
อ้าวมาปิดตู้
ยิงหนักเลยว่ะ ตรงนั้น เจอไหม เจอไหม ใช่ นู่นเลย มันยิงหนักเลยนะ แต่เหมาะกับการ
โอ้ยกระเป๋า
<laughs> ตอนนี้เลือดเป็นเท่าไหร่แล้วครับ ผมสี่สิบสองอ่ะ
ของผมมันภาวะตัวเย็นด้วยครับ
เลือดอะ เลือดอะ
เลือด ยี่สิบเอ็ด ครับ เอ่อ เจ็ดสิบแปด ครับ เลือด เจ็ดสิบแปด
อ่ะเราวิ่งได้เลยเนี่ยมันยิงคนอื่นอยู่ป่ะ
ใช่
เฮ้ยอ๋อเลือดเลือดไปหมดแล้ว
นี่นี่มันมีมันมี ผมของผมอะ มันสี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ไป มันไปได้อยู่ แต่หมายถึงว่าเดี๋ยวรอตัวนี้เดินถอยหลังก่อน
ครับ
มัน มันกำลังเดินหาเรา ไอ้นั่นน่ะเขายิงอะไรไม่รู้อยู่ ยังยิงอยู่เลยเว้ย
อ่ะเราไปเถอะ
หลบก่อน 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 จะเดินมาขวาเปล่าวะ
ไม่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 
ลองหุ่นตัวนู้นเห็นนะ หลบก่อนไหม
อย่าบักอย่าบักอ่า
หลบก่อนหลบก่อน นั้น อีกสอง
ทำไมครับ ว่าเราวิ่งไปได้เลยนะ โอ้เห็นแล้วตัวใครตัวมัน
เข้านี่ก่อนเข้านี่ก่อน โอ้โห ไปไหนนะอีกคนนึงอ่ะ
เอ้ย
รอดไหม มามามาในตู้นี้ตอนนี้
รอดครับรอด
รอดนะ โอเค รวมกันไว้อุ่นใจที่สุดเติร์ดเลยเนี่ยเผื่อมีของ
ขอเสื้อแขก
เพราะว่าตัวเย็นเหรอ อันนี้เอาเสื้อเก่าๆผมไปใส่ก่อนก็ได้เนี่ย มันจะดีกว่าขึ้น นี่นี่นี่ท่านใส่ท่านใส่เสื้อก่อน มีแต่ผ้าไว้ กับผ้าก็ทำให้เรารอดตายได้นะ
เอ่อมีถ่านเยอะเลย
เก็บเลยเก็บเลยนั่นแหละเอาไปขายได้สามเค
นาทางเก็บไปขาย ถ้าไม่เก็บ
ได้สามเครดิต เนี่ยพวกเรา search หากันก็จะ search ถ่านนี่แหละไปขาย เป็นไงไปยัง
ไปได้ไปได้ไปได้
ปะปะปะ
เก็บกดแล้วกลับไปที่เดิม
เอ๊กดกลับไปที่เดิม
แล้วไปไหนอันไหนอีกอันนึงครับตรงไหนกัน
แมบแมบตรงนี้ตรงนี้ อันใหญ่แต่ต้องพร้อมวิ่งหน่อย
อ่า
แต่จะลอง search ของก่อนไหม
แล้วก่อนก็ได้ไปปิดก่อน โอเสียดายกระเป๋า
โอ้เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เดี๋ยวกลับไปให้ หมดแล้ววะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะมันบั๊กหรือเปล่าวะคุณ
ปล่อยครับบักไปก็ดีแล้วครับ
จะดู search ดูเผื่อเจอของ
อีกอันอยู่ตรงไหนครับ
เฮ้ยยิงเราเหรอวะ อุ้ยมีหนึ่งตัวเว้ย
ปล่อยมันมันมันเบี้ยวไปทางอื่นนะครับ
ปล่อยปล่อยมัน มาปะวะ มันหาอยู่เว้ย
ไม่มาไม่มา
ไม่รู้จะไปซ้ายไปขวาวะ
เออ
เฮ้ยส้มแล้วส้มแล้ว ยิงไงวะ เฮ้ยมาวะไปไป
ที่มันมาอย่างนี้แหละ
ซ่อนก่อนซ่อนก่อนอันนี้กัน
จบจบก่อน
ปล่อยมัน ปล่อยมันไป นิ่งๆไว้ <laughs> อ่ะ เครียดมากกินก่อนนะ หนึ่งเม็ด <laughs>
ได้ครับเดี๋ยวผมให้ครับหนึ่งเม็ด
เฮ้ย ไม่ใช่เม็ดนั้น
นะ
<laughs> เฮ้ย ไม่เอา
ได้ครับลดน้ำหนักอยู่ครับตัวผม
โอ้โหเอ้ย
ทำเด็กอยู่ไม่ได้
กินเลยนะ หนึ่งเม็ด
ให้นมเหรอ
กินได้ไม่บูด เอาเลย <laughs> โถ่เอ้ย มาใช้ชีวิตอะไร <laughs> ที่นี่ใช่ไหม
เป็นการรับน้องที่สุดยอดครับ
มันไม่ค่อยได้มาหรอกนะ
ระทึกมาก
เดี๋ยวนะดูก่อนมันไปไหนแล้ววะ ไอตัวเดิมอ่ะ
อ่าเราน่าจะไปได้แล้วล่ะไปเราวิ่งฉีกเลยก็ได้ครับ การมีอยู่ตรงไหนครับ
โอ้ยโล่งดิ โล่งดิ นี่ทางนี้
ตรงไหนครับ
ข้างแทง ข้างแทง ข้างแทง
อุ้ย
เฮ้ย ข้างบนว่ะ อันนี้ อันนี้ นี่ นี่ อยู่แทงนี่ นี่ นี่ ท่อ ท่อใหญ่ ท่อใหญ่ ไปเลย
กดแล้วกดแล้ว แล้ว
เจอกันที่รถ เจอกันที่รถ
ที่อยู่ข้างความแข็งแกร่งแล้วครับ
หรือจะหลบซ้ายนี่ก่อนก็ได้นะ
ชิบหาย
หลบ หลบก่อน หลบก่อน หา หา หาที่ปลอดภัยหลบก่อน แล้วก็รอให้มันนิ่งก่อน ค่อยออกไป ปลอดภัยกว่า ปลอดภัยกว่า
เหลือแต่เจ้าของรถแล้วครับ
เวน มาแล้ว
รถเราจอดอยู่ตรงไหนนะทิศใต้เหรอ
ทิศใต้ครับ เฉียงออกครับ
คนอื่นเขามากันเงียบๆเราเราเรามายิงกันไม่พักเลยครับ
โอ้มันเดินมาหาผมว่ะ มันตอนนี้มันจะเดินมาหาผม เยอะเลย อย่างน้อยสองตัว
โหสองตัว สองตัวไปแล้วครับ
ตัวหลังมาด้วยนั้นน่ะ เหมือนมันไปแล้วว่ะ ไปแล้ววิ่งแล้ว คนขับรถกำลังไป ฮ่าฮ่า ออกมาแล้ว
อ่าสวยครับ
รอดตายแล้วเรา <laughs> มาครบแล้วนะ ปลดล็อกก่อน ของเรา <laughs> เรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเรา ไปดีกว่า เนี่ยมันก็ประมาณนี้ครับเวสเทนยาร์ด ถ้ามาคนเดียวอ่ะสนุกก็โอเค
ก็
ถ้ามาเป็นกลุ่มก็สนุกแบบนี้แหละ
<chuckles>
<laughs> แต่ของก็จะเละๆหน่อย
ผมน่าจะทำอีกสองครั้งน่าจะหยุดทำประเทศยะวิศวกรรมเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ละ
อ๋อ
ใกล้ละ
ผมไม่มีทักษะเลย